สวัสดีครับผม OTOP อ่างทองนะครับ วันนี้ผมจะมาเข้าในเฟซผมนะฮะ เข้าไปดูประวัติผมว่าว่าผมมีอะไรบ้าง มาดูกัน รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือเฟซผมนะฮะ อ่าใช่เฟซ นี่ นี่เฟซผมนะฮะ ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้แคตเตอร์เอ็นนะครับวันนี้เพื่อนผมแล้วก็มีช่องเหมือนกันนะฮะผู้ติดตามร้อยเก้าคนนะครับ
เอาเอา กัดกัน กัดกันไม่กัดกันนะ จูเนียร์ซีนิน
ส่วนผมเนี่ยผู้ติดตามสิบสอง
เดี๋ยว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 
ก็ถือว่าอยู่นะ แล้วก็โพสอะไรเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรทำ อันนี้ก็เป็น จี ที เอ แซใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ดี นี่ผมเองนะฮะ แต่หน้าตาจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็นะฮะ
ทำไมเธอไม่รักช่วยบอกกันได้ไหม
เพื่อนผมชื่อว่ามอมอนนะครับ เขาก็ติดตามก็ได้นะครับเนี่ย ช่องชื่อว่า C A T T O W E R S S Cat Tower S S เนี่ย ถ้าใครอยากเข้าเพจนี้ก็เข้าได้เลยนะฮะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะฮะ J O โจ๊ก เนี่ยของของพวกเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยฮะ ออกแนวตลกตลกขำๆนะฮะ ใครอยากเข้าไปก็เสิร์ชตามนี้เลยฮะ J O K G I U อย่างเช่นกับผมที่ผมเคยโพสต์ไปนะฮะ
สุขสันต์วันปีใหม่
เพื่อนผมเวลาอะไรก็จะทักผมเป็นธรรมดานะฮะ เพราะเราเพื่อนกันนะฮะ ถึงแม้จะเรียนจบแล้วก็
มันก็ไม่ตาย อยากบอก
นี่ครับ อันนี้ทีเด็ดนะฮะ เพื่อนมึงเก็ตออกแล้วไปฉลองกัน ผมเออไปก็ได้ ไงคนอื่น สี่จุดศูนย์ศูนย์ สามจุดเก้าหก สามจุดเก้าแปด ผม สองจุดสองจุดสี่ศูนย์ <laughs> เพื่อนเป็นตายไปด้วยกัน นี่อ่ะ สระเอ เพื่อนเป็นตายด้วยกัน เพื่อ เพื่อมึงกูทำได้ ออยู่ด้วยกันจนวันตาย นาน นานแค่ไหนก็ไม่ลืม นี่ก็โพสนะฮะว่า แมนซิตี้เล่นดี สเปอร์ใช้ได้แมนยูกากสัตว์ ถ้าใครเชียร์แมนยูก็ขออภัยนะฮะ อันนี้เป็นเกิดวันเกิดเพื่อนผมนะฮะวันที่สิบเจ็ดมีนา เขาอายุก็สิบสองปี คนข้างๆนั่นคือน้องเขานะฮะ ซึ่งอยู่ประมาณอนุบาลก็ อีกปีหนึ่งก็จะขึ้นประถมแล้ว อันนี้ก็ต้องแปลกอันนี้เพื่อนผมเองนะฮะ
ถ้ามีเร็ว
อันนี้ก็โพสต์นานมากนะฮะ ผมรู้จะเลื่อนจบตอนไหนอะเนี่ย เพราะมันโพสต์หลายครั้ง
อะไรจะจำ
ถ้ามันเล็กๆก็ขออภัยจริงๆนะ
ทิ้งกู
เพราะโทรศัพท์ผมไม่เหมือนคนอื่นเขา หน้าตาก็จะดำนิดนึง ไม่ดำนิดนึงผมว่าดำเลยแหละ ผมชอบลิเวอร์พูลนะครับผมบอกก่อน เพื่อนผมก็ชอบลิเวอร์พูล อันนี้เสื้อเขียวก็เพื่อนผมเหมือนกันนะฮะ เป็นเพื่อนกัน แล้วงานวันเด็กนะผมไม่ได้ไปนะฮะ ผมเล่น Free Fire มาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าแล้วนะครับ บอกก่อนเล่นมาปีหนึ่งได้แล้ว ใครเล่น Free Fire ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน
ทำได้แค่ไหนทำได้เท่าไร
เนี่ยผมกำลังหาโพสต์นี้อยู่เลยเนี่ยพอจะหาเจอนะ เพราะผมโพสต์ไปหลายครั้งมาก โพสต์หลายครั้งเลยอะ อันนี้ตอน ซีซั่นที่สิบสอง สิบสามไปเลยผมอยู่ Diamond สอง ตอนนั้นก็จะตกไปแล้ว ที่สิบห้ากันยา โอ้ ทุ่ม ตอนนั้นโรงเรียนโรงเรียนน่าจะยังไม่ปิด เออ ไม่ปิดยังไม่ปิด อันนี้ก็เสื้อดาวที่พี่ผมนะฮะ แหมยืนตู้ดินเนอร์ ยืนเท่เลยนะ สระโอบ้าบอเล็กน้อย ไอ้นั่นใหญ่โตทานอย่างบ้าคลั่ง อ่อนไหวง่ายปากหวาน ผมว่าไม่น่าจริงอะ จักรยานญี่ปุ่นเหรอเนี่ย อืม ญี่ปุ่นตรงไหนวะ ว่าก็จักรยานไทยเลยแหละ แพ้เรายอมรับชนะเราดีใจเสมอไม่เป็นไร เพราะยังไงเราก็เชียร์ลิเวอร์พูลเชียบ นี่คือใครไม่รู้นะฮะ บุคคลปริศนานะฮะ มึงรู้บอกประเทศไทยเจ็ดสิบมีกี่จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด ผิดเหลือเจ็ดสิบหก เป็นอย่าง ตอนนี้ไม่มีตัง ขอตังแน่ เหลือเจ็ดสิบห้าแล้วตอนนี้ไม่มีเลย ดีนะดีดี นี่หมอนะฮะเพื่อนผมอยู่ที่สิงห์บุรี เขาไปที่กรุงเทพมหานครแบงคอกสองพันสิบเก้า เขาบอกว่า I love Thailand แสดงว่าเขาชอบประเทศไทย นานๆเขาจะได้เข้าเมืองหลวงนะผมก็เคยเข้า นี่ตอนไปกินที่บิ๊กซีไปกินข้าว แน่นอนว่าผมจะไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแน่นอนถ้าต้มยำก็กินได้เพราะต้มยำมันผมชอบมาก แล้วทำไมอะครับรสนิยมต่ำตรงไหนคนเราอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยุ่ง เลิกว่าคนอื่นได้แล้วทำทำตัวคุณยังไม่ดีพอ ผมยังอ่านออกทุกคน ภาษาเฮียอะไรเนี่ยพ่อขุนรามช่วยกูด้วย อันนี้ก็ตอนไปที่วัด วัดอะไรวะ เออวัดพิกุลวัดพิกุลใช่ใช่วัดพิกุลหรือวัดอะไรวะลืมละ วัดพิกุลวัดพิกุล นี่ตอนไปที่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นพี่ผมเข้าสอบ เพราะคุณที่สามครูสั่งงานไว้แต่ว่าใครเนาะใครหมกงานเอาไว้ไม่ทำการบ้าน ตอนที่พระเจ้าสร้างตอนที่พระเจ้าสร้าง OTOP ชื่อเพราะนะใครตั้งให้ถึงความหล่อไปก่อนเลยหนึ่งหยดในขึ้นได้ความหล่อไปหมดอายุไปแล้วนี่ว่า <laughs> ก็ดี เนี่ยเพื่อนผมนะสิงห์รอคอยมานานแล้วร้อยหนึ่งร้อย sub in YouTube ตอนนี้เป็นร้อยเก้านะฮะ ขยับไม่กี่ครั้งเองนะ ถ้าจะไม่ขยับหรอกคนดูอะบอกเลย พี่แดงเขาไม่ไหวครับพี่แดงเขาไม่ไหวหรอกพี่แดงเขา พี่แดงแบบไอ้นั่นโอ้อ่อน นี่ตอนที่อยู่วัดพระกิ่งที่ อยุธยา อันนี้ผมจำได้อยู่จังหวัดอยุธยา อันนี้ก็เทนไฟเทนถ้าใครเคยดูก็น่าจะรู้ดี ผมไม่ได้เคยดูมันเลยนะ อันนี้ตอนที่ผมอยู่ประมาณปห้าอืม คำพาน อันนี้ก็ เมื่อสองสองมิถุนายนสองพันสิบเก้า ตอนนั้นอยู่ประเด็นน้ำสาม ถามว่าคนเล่น Free Fire เก่งไหมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกก็พอใช้ได้ ไม่ได้เก่งแบบถือว่าเลงหัว นี่พวกผมนี่มันว่างนะตีกลองเป็นงัดทางงัดนะฮะใส่พี่แกคงว่างนะฮะ ปลูกสมุนไพรไม่แบ่งเพื่อน <laughs> เออ นั่นกรดระดับชาติก็ดี ยืนยังสี่ ยื<laughs> นยังสี่ ยืนยังสี่ เอ้ยเพื่อนเรากดที่ระเบิดดูสิทำไมวะ ตู้มพ่อได้ อันนี้ตอนเพื่อนตอนที่เพื่อนผมยังไม่ร้อยซับนะฮะ คุยตามเก้าสิบเจ็ด น่าจะมีเพื่อนห้องผมด้วยเลย อันนี้โพสต์นานแล้ว วันนี้เพื่อนผมขโมยรูปนี้ไปด้วย เอาเป็นภาพปกผมจำได้เพื่อนคนหนึ่ง อันนี้ก็ตอนผมเด็กๆเลยนะเด็กมากๆอันนี้ก็พี่ผมเมื่อปีเท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ อันนั้นก็เป็นยาข้างบ้านนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถอิซูซุ ส่วนนี้ก็เป็นการศพของตาผม นี่รถสมบูรณ์ของผมนะฮะมามันก็ดูดีนะ เร็วห้าเปอร์เซ็นต์หรออาจจะเร็วไปสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้มั้ง <laughs> เรียนจบแล้วจะไปต่อไหนดี เนี่ยผมตั้งใจว่าจะไปต่อสตรีนะ อืม อ๋อลาล่า ปีนั้นผมจะไม่ได้เลยผมมันพอได้ปีสองพันยี่สิบเดี๋ยวแหละบางคนกดได้กันนะผมเพิ่งได้ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีเพจนะฮะ ถ้าเราจะเติมมันก็เติมเลยนะฮะ ผมเด็ดผมเอาแต่ใส่ชุดเดิมๆ ผมชอบลิเวอร์พูลจริงนะฮะจะใจจริงนี่แหละฮะแค่นี้นะแต่ส่วนวันเกิดเนี่ยสิบสิงหาคมสองพันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่วันเกิดผมจริงๆนะฮะเป็นวันเกิดของพี่ผมนะฮะผมพยายามตั้งเป็นเจ็ดเมษายนแต่มันไม่ได้นะฮะ ก็เลยตั้งเป็นสิบสิงหาถึงจะได้นะฮะแค่นี้แหละฮะผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย